บัติที่ถูกต้องคุณวินัย
ครับ
ปกติแล้วการปฏิบัติธรรมมันต้องเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณวินัย อย่าไปยินดีมากแล้วก็อย่าไปยินร้ายมาก อย่างที่คุณอ๊อฟบอกกับเมื่อกี้คุณอ๊อฟบอกว่าไงนี่ ฮะ
อะไรนะ
คุณอ๊อฟบอกว่ายังไงนี่เมื่อกี้ฮะ
อ๋อเวลากับอารมณ์ก็เป็นเรื่องของมันที่มันต้องเกิด ถ้าเราเข้าใจ มันก็จะไม่หลงไปกับ มันก็เดินอยู่เนี่ย เดินก็เดิน
ทำงานแล้วก็อย่าไปตึงให้มันมากแล้วก็อย่าไปหย่อนให้มันมาก
ใช่
ใช่ไหมเหมือนกำลูกนกอ่ะ อย่ากำให้มันแน่น ถ้ากำให้มันแน่นมันอาจจะหายใจไม่ออก มันอาจจะตายได้ แต่ก็อย่าไปกำให้มันหลวม ถ้ากำมันหลวมมันก็จะ บินจากเราไปได้ ให้กำแบบว่าพอ ประมาณอ่ะพอไม่แน่นแล้วก็ไม่หลวม ให้มากไม่แน่นมากแล้วก็ไม่หลวมมากให้มันพอดีพอดี การปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนกัน อย่าไปตึงมากแล้วก็อย่าไปหย่อนมาก คุณวินัยพอเข้าใจประเด็นนี้ไหมล่ะ
เข้าใจครับท่าน
เข้าใจก็ดีแล้ว
มันจะอยู่ง่ายกับทุกที่นะ อาจารย์วินัย ถ้าเข้าใจ
ครับ ครับ
มันจะแบบ ผมก็มาจาก TikTok ผมก็เห็นคนนั่งระบายความทุกข์ผมก็นั่งฟังเขานะ โอ้ก็สนุกดีนะมันได้เปิดโลกทัศน์ด้วย มันไม่ได้แบบ คือแต่ก่อนนะเราไม่เห็นตรงนี้แล้วเราก็อยากจะแบบเอาความรู้ของเราไปสอนเขาใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมันเห็นทั้งตัวอยากสอนทั้งอาการที่อยากแสดงแต่เราก็ไม่ทำนะเราก็นั่งฟังเขา มันได้ประโยชน์ด้วยนะเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดถูกไหมแต่มันได้การเรียนรู้ด้วยไง ทั้งเขาและเราอ่ะช่วยกันสอนเป็นกัลยาณมิตรอ่ะ เนี่ยมัน อันนี้มันสุดยอดไง
ถึงแม้ว่าบางทีเขาว่าเราทำในสิ่งที่ใดไม่ถูกไม่ต้อง แต่ความจริงเราคิดว่าเราทำถูกแล้ว แต่เราไม่อยากให้ก่อให้เกิดการวิวาท เราก็นิ่งไม่พูดไม่เถียงก็ถือว่ามีส่วนดีนะ อย่างนั้นไหมครับ ถ้าบางครั้งเราอาจจะอธิบาย
มันจะรู้เหตุนะครับว่ามันจะรู้เหตุว่าถ้าเร
เถียงแล้วมีเรื่องต่อ
าปฏิบัติมาเนี่ย แล้วเรารู้แล้วเราฟังแค่ฟังเขาอ่ะเราจะรู้เลยว่าเขาจะรับฟังเราหรือเปล่าเพราะว่าอาจารย์สมหวังอาจจะเข้าใจตรงนี้อย่างการพูดการจาถ้าเกิดคนนี้พูดปุ๊บจะรู้เลยว่าเอ้ยคนนี้มีทิฏฐิมานะคนนี้ไม่มีนะคนนี้คุยได้อะมันจะเข้าใจตรงนี้จากการที่เราฟังเขาพูดให้มากอ่ะคนที่สนทนาด้วยพอเราเข้าใจถ้าคนนี้เขาเปิดรับอ่ะเราก็คุยกับเขาได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาฟังแล้วเขายังไม่เปิดรับอ่ะแล้วเราลองยกสภาวะขึ้นมาถ้าเขาเข้าใจตามนะอันนี้คุยกันได้เพราะว่าผมลองยกสภาวะของตัวเองอ่ะที่เป็นประสบพบเจอนะแล้วคุยอ่ะมีแต่คนเข้าใจนะใน TikTok อ่ะแล้วเขาก็ถามผมแต่ผมก็บอกมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเรื่องธรรมดาเพราะที่ก่อนเราไม่ธรรมดาไงเราไปเป็นบ้าครับไม่รู้จะอธิบายนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องปกติครับอยู่กับความปกติมีอะไรก็ทำไปครับผม
ครับ
สำหรับผมมองว่าธรรมะมันไม่ได้ไกลตัวนะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลย
ก็ท่านสมหวังก็บอกว่า ธรรมะนี่ต้องฝึกเอาไว้สอนตัวเองไง ผมก็เลยฟัง ผมก็เห็นว่าน่าจะใช่ ก็ อยู่ไป ทำไป
ในการศึกษานะคุณวินัย
ครับท่าน
มันจะมีอยู่3อย่างนะ
ครับ
คือศึกษาเรื่องศีล ศึกษาเรื่องสมาธิ แล้วก็ศึกษาเรื่องปัญญา
ครับ
ที่ว่าศึกษาเรื่องศีลเนี่ย เราศึกษาไว้เพื่อเราก็ต้องเข้าใจคำว่าศีลเนี่ยมันมีไว้สำหรับทำอะไร ใช่ไหม ศีลเนี่ยมันมีไว้สำหรับ ทำกาย กับวาจาของเราเนี่ย ให้มันเป็นปกติ หรือปกติหมายความว่า เราจะไม่มีปัญหา ปัญหาในที่นี้ ก็คือปัญหาทุกอย่าง ปัญหาทุกอย่างนะคำว่า ปัญหาตั้งแต่เช้ายันค่ำ เขาเรียกปัญหาใช่ไหม แต่ยกตัวอย่างอย่างให้เห็นภาพให้ชัดๆก็คือ ปัญหาคือ เราไปฆ่าคน อันนี้เป็นปัญหาไหมคุณวินัย
ครับท่าน
มันเป็นปัญหาไหม
ครับ
ถ้าเราไปฆ่าคนมันเป็นปัญหาไหม
ใช่ครับใช่ครับ อืม
ไม่ผมถามว่ามัน
ใช่ใช่เป็นปัญหาดิ